ทุกคนดูสิครับท่า pose ที่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่มินิเวิลด์นะฮะและผม skin ใหม่พร้อมกับเพื่อนใหม่นะฮะเจ้าจ๋อสวัสดีครับ เอ้ยสวัสดีเจ้าจ๋อสวัสดี <laughs> โคตรน่ารักเลย skin ที่ได้ตอนเติมนะฮะวันนี้เราก็จะไปบุกเกาะลอยฟ้าใกล้ๆบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ยอมย้ายบ้านสักทีนะครับหลังจากบ่น part ที่แล้วว่าอยากย้ายบ้าน แต่ตอนนี้ไม่อยากย้ายซะแล้วนะครับ และผมมีพิซซ่าด้วย โอ้โห น่ากิน น่ากินไปล่ะนะฮะ ผม craft ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว ใครสนใจนะครับ ทักเพจมา สามารถกินได้นะฮะ ยังไม่ขึ้นรานะฮะ วันนี้ก็แอบกระตุกนิดหน่อยนะ แต่เราก็ยังยืนยันที่จะอัดแล้วก็เล่นต่อไปนะฮะ จนกว่าเขาจะอัปเดตใหม่นะครับ ก็ใกล้จะอัปเดตแล้วเนาะ ผมก็ขออัดแล้วลงไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะอัปเดต แต่ตอนนี้เรามาดูส่วนหลังบ้านกันดีกว่าหวัดดีนกกระจอกเทศหวัดดีเพื่อนไอ้ไง นะครับ ไม่รู้ว่า part ที่แล้วผมได้อัดหรือเปล่านะ ผม ก็น่าจะลืมนะ part ที่แล้ว แต่ part นี้ก็มาดูนะครับ สวนดอกไม้ซะส่วนใหญ่แล้วก็พืชผลสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีแบบเลี้ยงสิ่งมีชีวิตนะครับ นกตูจูนั่นเองเราได้ขยายพันธุ์แล้วนะครับ แล้วก็เลี้ยงไดโนเสาร์กรงนู้นน่ะ แล้วก็กวางเข้าไปอยู่ได้ไงก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไป ทำอะไรสักอย่างทีหลังนะครับ แต่วันนี้มีภารกิจสำคัญยิ่งใหญ่พร้อมความสำเร็จที่ใหญ่ยิ่งอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมได้สร้างกระไดขึ้นไปพร้อมกับฟาร์มของบนนั้นแล้วเรียบร้อยเหลือแต่เปิดกล่องนะฮะลุ้นเอา ก็เสียดายที่ มันเด้งนะครับสวัสดีลิงเห็นด้วยใช่ไหม อ่าฮะเห็นไหมลิงยังเห็นด้วยเลย ว่าทุกคนไม่คงว่าผมหรอกนะเพราะนั้นป่าจังขึ้นไม่เอาถอยถอยถอย ไม่ยุ่งนะครับ เราไม่ยุ่งกับป่านะฮะ ตอนนี้ของเรายังไม่พร้อมอย่างรุนแรงและเกาะลอยฟ้าโคตรสูงเลย และไอ้มนุษย์แกะโลก เอ้ย เราไม่ยุ่งเราไม่ยุ่ง มานี่คือแบบ ขั้นสูงสุด ไป ผมจะมาโชว์อะไรสักอย่างเฮ้ยใครทิ้งอะไรมาเนี่ย ไป เมล็ดที่หล่นตามทางครับ ผมจะมาโชว์อะไรสักอย่างวิธีขึ้นกระไดของมินิเวิลด์ครับ มันไม่ได้ขึ้นแบบดีๆนะฮะ ดูครับ ดูนะฮะ เล็งนะครับ นี่คือการขึ้นกระได โคตรโคตรปั่นอะ ยังปั่นเลย มีการค้าง มีการกระตุกเลย อะไรวะเนี่ย เขาเรียกว่าถูขึ้นบันไดอะครับ เขาไม่เรียกว่าขึ้น โอ้ย โคตรขำเลยตอนแรกที่เห็นเนี่ย อ่ะ เรามาดูกันว่าถ้าเป็นแมวในเกมนะครับ ตกจากที่สูงเนี่ย มันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ มาพร้อมบันทึกประวัติศาสตร์กัน
This
ผลสรุปก็คือแมวไม่เป็นไรนะครับ แล้วที่นี่โคตรสูงจริงๆนะครับ ผมเคยตกตายหลายรอบมากนะครับ เชื่อผมเถอะ ถึงผมจะสร้างที่กว้างยังไงยังไงยังไงผมก็ตกตายอยู่ดี ถ้าผมนั้นไม่ใช่แมว ผมเป็นงัวนะฮะ ผมเป็นงัว ที่นี่ก็สูงเหมือนกันเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะแบบ เดินเที่ยวให้รอบเลยนะ จะไม่พยายามตัดต้นไม้นะครับ เดี๋ยวแอปเด้งออกอีก สวัสดี พ่อค้ามันต่างดาว อันนี้อยากจะซื้ออยู่นะ แต่ว่าเราสามารถคราฟเองได้ ซึ่งวัสดุของเราเนี่ย น่าจะราคาค่อนข้างถูกกว่านะครับ ที่เราจะใช้ดาวซื้อ เพราะฉะนั้นไม่คุ้มอย่างแน่นอน และนี่โอ้โห มีของโคตรดี น่าจะเกลืออยู่นะ <laughs> มีโคมไฟอันนึง เอาขอกล้องมาด้วยดิ ได้ไหม เอ้ย ได้ด้วยดิ กล่องแน่นอน เอาไว้เพื่อตกแต่งบ้านใหม่ในอนาคตที่ยาวไกลซะเหลือเกินนะครับ เหมือนแสงอาทิตย์ตรงนั้นฮะ มันไกลมากนะฮะ ต้นไม้พวกนี้นะครับ เราจะมาตัดในตอนแบบ นอกจอแล้วกัน เพราะว่าไม่อยากกระตุกแล้วแอปหน้าจออัดเนี่ยมันจะ ดุดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราค่อยเคลียร์ทีหลังสำหรับต้นไม้ ส่วนสัตว์เลี้ยงนกนะครับ ผมยังไม่เลี้ยงนะครับ ไม่ใช่มันไม่มีนะครับ มันมีแต่ว่า มัน ค่อนข้างที่จะไม่ปลอดภัยสำหรับการผจญภัยนะครับ และนี่ต้นวอลนัทฮะ ผมเก็บลูกวอลนัทไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ เหลือแต่เอามาเลี้ยงนก รอผมมีของสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะผมไม่อยากให้แบบเลี้ยงนกแล้วก็พาไปผจญภัยแล้วก็ตายวันดีไก่ร้อน ไก่ตัวสีแดงครับไก่ร้อน ต้นซากุระนะครับ ดอกไม้เบ่งบานหล่น เราก็ไม่มีขวานใช่ไหม ผมลืมเอาขวานไทเทเนียมมา ใช่ ผมลืมเอาขวานไทเทเนียมมา แล้วผมจะตัดต้นไม้ยังไงให้หมดเนี่ย ผมก็ต้องลงไปสินะ ไม่นะ ไม่นะ ต้องลงไปแล้วขึ้นมาใหม่เหรอ ส่วนนี้ครับคืออีกเกาะหนึ่งนะฮะ ผมรู้ว่าทางมันค่อนข้างที่จะหวาดเสียวเล็กน้อยนะครับ แต่ผมสามารถตกได้ถึง 29 ครั้งนะฮะ ดูเลเวลด้านล่างนะครับ ดวงดาวนะครับ ดวงดาวด้านล่าง ส่วนเกาะนี้ไม่มีอะไรครับ จะแค่เกาะเล็กๆ แยกออกมาเฉยๆ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ ต่อทางเป็นชั่วโมงเลย เดี๋ยวเราจะพยายามลงไปด้านล่างนะครับ นอนแล้วก็ครับ สินส่วนอัปเกรดประเภท A นะครับ แล้วก็พยายามตกไปไม่ตาย เอ้ย พยายามเดินไปไม่ตาย พูดอะไรตกไปไม่ตาย ตอนนี้ก็กลางคืนแล้วเนาะ บนนี้ก็แบบไม่มี monster นะ แถวบ้านผมนี่ค่อนข้างดีเนี่ย ผมเอาชีวิตรอดมาเป็นประมาณ 20 วันแล้วครับ monster แทบจะไม่มี ต้องเดินหาแบบไกลมากเลยนะครับ อันนี้ก็หาทางลงก็แป๊บนึง หลงทางลง ขนาดเกาะลอยฟ้าไม่ใหญ่มากนะเนี่ย ยังหลงทางได้เลย ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ แต่ ค่อนข้างเสียเวลานะครับ แล้วผมก็น่าจะ ต้องลงแล้วล่ะเฮ้ยเจอแล้วทางลง งั้นเจอกันนะครับ ตอนที่ ถึงด้านล่างแล้ว ไป เย่มีเตียงด้านล่างค่อนข้างดีนะครับ นอนดีกว่า โอเค ยินดีต้อนเช้านะครับวันใหม่ แล้วเราก็อยู่กับเพื่อนลิงด้านหลังนะครับ <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนี้นะ โอเค แล้วทุบเตียง แล้วเราไปทำภารกิจนะครับครับ อุปกรณ์เกรด A นะครับ ประเภท A ประเภท A สำหรับ ยานอวกาศใช่ไหมอัปเกรดเพื่อที่จะไปโลกเฟมัสกับโลกมิลาดนะครับ ซึ่งเรายังไม่ไปแน่นอนถ้าเรายังไม่มีบ้านแบบถาวรนะครับ โอเค แต่ก่อนอื่นผมจะกลับบ้านนะครับ ทางไหนวะเนี่ย หลงทางอีกแล้ว งั้น skip ไปตอนถึงบ้านแล้วกัน เอ๊ะเหมือนอะไรสะดุดตาสักอย่างนะครับ อันนี้ ค่อนข้างดีนะครับ แต่ผมไม่รู้จะหาดอกไม้ที่ไหน เป็นเหมือนแบบอมตะชั่วคราวอะไรแบบเนี้ย เมื่อได้รับ damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ เราจะได้อมตะ 1ชีวิต เหมือนป้องกันตัวเองไม่ให้ตาย1ชีวิตนะครับ แต่ข้อเสียก็คือมงกุฎจะแตกแต่ไม่รู้ว่าหาดอกไม้จากไหน ส่วนนี้ก็คือธนูปลาฉลามนะครับ ค่อนข้าง damage จะเหมือนธนูธรรมดานะ แต่ว่าใช้ของที่ถึงรู้ก็ไปไม่ได้ เพราะว่าอะไรใช่ไหมครับ ทุกคนคงจะเห็นตอนหน้าเริ่มต้นแล้วก็จะตามผมมาตลอด แล้วผมไม่รู้วิธีจะสั่งมันให้นั่งลงนะครับ ครับ มันอยู่ข้างซ้ายมือผมนี่เอง เจ้าตัวดีครับ เจ้ามังกี้ คือตัวนี้นะครับ ผมสั่งให้มันนั่งหรือมันยองไม่ได้ และมันจะตามผมมาทุกที่ ซึ่ง การไปเอาธนูปลาฉลามเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไปทะเลลึกซะส่วนใหญ่นะครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงยังไม่ไปนะครับ แล้วก็คราฟชิ้นส่วนประเภท A ดีกว่านะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า รู้มาจากไหนฮะ เราก็ไม่ได้เรียนด้วยนะครับ เรียบร้อยครับได้แล้ว ใช้แค่อัมพันธ์แล้วก็ ลูกอะไรลูกแก้วใช่ไหมเอาลูกแก้วมาดีดเล่น ลูกแก้วอะไรหรอ มันเป็นแร่อะไรสักอย่างนะฮะ สมัยก่อนเขาเรียกว่าไคยาไนท์ใช่ไหม แล้วเราก็เอาชิ้นส่วนประเภท A เนี่ยไปใส่ที่คอมพิวเตอร์ใช่ปะ ไม่ใช่เครื่องคอมพิวเตอร์ ใส่จรวดใส่จรวด ถ้าใส่แล้วมันจะได้ปะก็คือเรา craft เองโดยที่ไม่ใช้อุปกรณ์วิทยาศาสตร์อะไรเลยเนี่ย แล้วเรามีความรู้มาจากไหน เดี๋ยวลองใส่ดู โอเค หลังจากผมแก้ไวรัสมา 5 ชั่วโมงนะครับ นี่ได้แล้ว ที่วาร์ปไปดาวดวงอื่นนะครับ แล้วเราก็ตรวจเช็คสภาพได้ด้วย อ้าวทำไมภารกิจไม่สำเร็จอ่ะ อ๋อ มันให้อัปเกรดอันเล็ก มันคือให้ซ่อมแซมสถานีดวงดาวก็คืออันนี้ครับ อันนี้ไม่ใช่อันใหญ่นี่ โอ้ ข้ามขั้นตอนไม่ได้รางวัลเลย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมาทำใหม่ ของมาแล้ว มาแล้ว นี่ อ้าว ทำไมไม่ได้อะ เฮ้ย มันต้องได้สิ มันใช้อันนี้ไม่ใช่หรอ เกิดอะไรขึ้น หรือว่าทุบใหม่แล้วสร้างแล้วบั๊กทำไม่ได้ งานเข้าแล้ว งานเข้าแล้ว แล้วผมจะวับไปทางอื่นยังไงเนี่ย น่าจะต้องหาใหม่นะครับ น่าจะห้องหาสถานีใหม่ หรือว่าใช้แกนพลังงาน ขอโทษครับ ผมใช้แกนการสร้าง ผมคิดว่ามันเหมือนกัน โทษที โทษที สีโคตรแตกต่างเลย และสรุปว่าค้นหาทั้งกล่องในบ้านนะครับ ไม่เจอ ผมต้องไปค้นหาในถ้ำสักครู่ หลังกลับมาจากการผจญภัยในถ้ำนะครับ อันที่หนาวเหน็บแล้วก็เราได้สูญเสียเพื่อนที่เราพึ่งได้มาสดๆร้อนๆ ผมค่อนข้างเศร้ามากครับ ผมตั้งรูปโปรไฟล์รูปแผนที่อ่ะเป็นรูปลิง และตอนเนี้ยไม่มีเลย ก็หลังในตอนผจญภัยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผมเดินอ้อมลาวาไป แต่มันก็เดินตามมา หลังจากนั้น เสียงอันที่แบบเจ็บปวดที่สุดอะโอ้แบบเศร้าอะคือเศร้าอะเศร้าจริงอะเพื่อนคนแรก แล้วสิ่งที่แลกมาก็คือภารกิจ ที่เราจะต้องทำอีกครั้ง ไม่ อันนี้เราจะไปเขาเรียกว่าอะไร ระบายอารมณ์กันนะครับ ไปหาฉลาม ล่าเนื้อล่าฟันมัน เพื่อมาล่าธนู โยนไหลลาวาไป ไม่มีประโยชน์อะไรใช่ไหม ซึ่งปลาฉลามนะฮะ เราสามารถมีโอกาสที่จะเจอได้จากการล่องเรือก็ได้ หรืออาจจะแบบเดินบนน้ำไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ มันจะมีโอกาสอยู่ ซึ่งปลาฉลามนะฮะ สำหรับผมนะ มันไม่ใช่บอส แต่มันเป็นมินิบอสมากกว่านะครับ ถ้าเราตีมันโดนมันก็เหมือนจะโดน knockback นะครับ ให้ตีเราไม่โดนนั่นเอง ซึ่งมันเป็นประโยชน์มากๆ แล้วสิ่งที่ต้องเตรียมสำหรับการล่าฉลามก็คือน้ำยาหายใจใต้น้ำแล้วก็อุปกรณ์ว่ายน้ำสักนิดสักหน่อยก็ได้ ไม่ต้องครบเซตก็ได้นะครับ มันจะช่วยเราได้เยอะเลยแหละ โดยเฉพาะตอนนี้ผมไม่มี ซึ่งเราก็เป็นแมวว่ายน้ำแบบดูแบบโอ้โหว่ายน้ำไปเถอะอย่างเงี้ย แต่ถึงยังไงผมก็มีอาวุธตีบวกพร้อมที่จะสู้อยู่แล้วนะครับ ส่วนหินพวกนั้นปะการังนะฮะ เราสามารถขุดไปตกแต่งบ้านได้ และตอนนี้ผมกำลังจะขาดอากาศหายใจ โอ้โห คือผมไม่มีอุปกรณ์ว่ายน้ำซึ่งมันจะดูขัดใจนิดนึงนะครับสำหรับทุกคนก็ขอโทษทีนะครับผมรีบไปหน่อยนะฮะอยากแก้แค้น คือแบบอยากแก้แค้นมากๆนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังจะตุยแล้วฮะตอนนี้ ไม่ขึ้นแพตัวเองสักที ขึ้นได้แล้ว ผมก็หายใจ ดูแล้วกันซึ่งการโจมตีของปลาฉลามนะครับมันจะน่าตกใจนิดหนึ่งคือมันจะกัดเราแล้วก็ลากลงไปเลยคือลากลงไปกินในน้ำแบบของจริงอ่ะอันเนี้ย คือเราจะโดน damage เรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่แบบพยายามตีมันให้มันคายเราออกมาเราก็อาจจะโดนเรื่อยๆเลย แล้วเราก็ต้องกินยาใต้น้ำซึ่งมันจะช่วยได้และต่อมาเกี่ยวกับการอัปเดตของทะเลก็คือมันจะมีแบบทะเลแบบลึกแล้วก็ลึกแบบมากๆนะครับ ลึกอย่างเดียวเนี่ยก็คือแบบนี้นะฮะจะเห็นแบบปะการังเห็นพวกหินโสโครกอะไรพวกเนี้ยจะไม่เห็นซากเรือจะไม่เห็น พวกเรือโจรสลัดนะครับแถวนี้น่าจะปลอดภัยสำหรับการล่าปลาฉลามแต่ที่สำคัญค่อนข้างใช้เวลานานมากเลยตอนนี้ก็คือแบบหาตั้งแต่มืดยันเช้าอ่ะดูสิ คือยังไม่เจอเลยปลาฉลามส่วนตอนนี้ผมกำลังจะหาเขาเรียกว่าข้อความที่พัดพรากมาจากใต้น้ำนะครับซึ่งเราก็มีโอกาสเจอได้จากการทุบปะการังหรือทุบพวกหินอะไรพวกนี้นะครับแล้วเหมือนว่าตอนนี้จะใช้เวลานานมากเลยกว่าฉลามจะมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมจะขอฟาร์มของแล้วก็แล่นเรือไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอปลาฉลามนั่นเอง และเพื่อเป็นการที่ให้ทุกคนไม่รอนานนะครับผมจะตัดไปตอนที่ผมเจออะไรดีๆเลยดีกว่านะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยถอยถอยถอยตีมันตีมันตีมัน ต้องใช้เคียวแล้วครับต้องใช้เคียวแล้วครับใช้ดาบอย่างเดียวไม่ได้แล้วแต่ตอนนี้ผม <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยไปไปโอ้ยตาย มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการปรับมุมมองนิดหน่อยนะฮะขอโทษที แล้วปรับมุมมองยากจัง ไป นี่ครับปลาฉลามนะฮะไม่โหดนะครับไม่โหด ถ้าตีมันมันก็จะตีเราพลาดนะครับ ไอ้นี่เจอเคียวเทพไป ได้ทั้งฟันได้ทั้ง หนังเลยปะเนี่ยใช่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 เราได้ทั้งสองอันเลยซึ่งปลาฉลามตัวหนึ่งก็มีโอกาส drop ที่แตกต่างกันก็แล้วแต่ดวงของทุกคนด้วยนะครับ ซึ่งบางตัวก็อาจจะไม่ drop ด้วยนะฮะ <laughs> คือเป็นข่าวร้ายที่น่าจะร้ายมากๆเลยสำหรับทุกคนนะครับแต่ตอนนี้ผมต้องหาที่ที่แบบพักผ่อนสักนิดนึงนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอเก็บพวกหินพวกปะการังพวกนี้ไปตกแต่งแถวบ้านก่อนนะครับซึ่งอาจจะตกแต่งเป็นการชั่วคราวนะฮะ หรืออาจจะถาวรเลยก็ได้แต่ตอนนี้จะจมน้ำอีกแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาจะสู้เฮ้ยได้ แล้วได้กล่องจดหมายแล้วเดี๋ยวเราจะมาอ่านนะครับเมื่อตอนถึงหมู่บ้านนะมีหมู่บ้านกลางน้ำใกล้ๆนี่เองไม่ใช่หมู่บ้านกลางน้ำหมู่บ้านริมน้ำนี่ไง เจอแล้วไงแล้วผมจะมาบอกว่าทำไมผมถึงเจอหมู่บ้านนี้ได้นะครับมันเป็นเรื่องบังเอิญและโชคชะตามากๆนะครับ ถ้าทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวไปโชว์หลักฐานให้ดู แต่ตอนนี้เหมือนว่า โอ้โหทางขึ้นก็แบบ อนาถจังเนอะ แบบจะขึ้นทีก็แบบลำบากลำบนจะชีวิตจังขุดทราย เดี๋ยวเคลียร์ทางขึ้นสักนิดสักหน่อยนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาจมน้ำอีกอะ เป็นการประหยัดเวลาของเรานะครับ สำหรับลูกธนูปลาฉลามก็ใช้ขนนกนางนวลเนาะซึ่งผมบอกไว้ก่อนขนนกนางนวลทุกตัว drop 100% แต่ drop แค่อันเดียว นะครับ ซึ่งการที่ผมเจอหมู่บ้านนี้ได้นะครับ ทุกคนก็น่าจะสังเกตได้ว่ามันมีการกระตุกเล็กน้อยถึงปานกลาง และนั่นคือเหตุผลว่าทำไม แต่ก่อนอื่นนะครับว่าเรามาอ่านข้อความพวกนี้กันดีกว่าว่ามันมีประโยชน์อะไรนะครับ ข้อความอันแรกนะครับ มันคือประกาศจากข้อความของเพื่อนนะครับ มันคือความโดดเดี่ยวที่ทำให้เราอ่อนแอ เพื่อนคิดอะไรอยู่ ซึ่งเหตุผลใหญ่ๆที่จะต้องตามหามันเพราะว่าเราอยากรู้ว่ามันจะเขียนอะไรต่อไปนะครับ อันนี้น่าจะไม่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็มีมนุษย์ดวงตาแก่โลกอยู่ด้านนอกนะครับ อันต่อไปนะครับเป็นข่าวสารจากโลกมินินะครับ ข้อความจากเพื่อน ถึงเรื่องการเงินจะติดดิน แต่การกินของเราติดดาว ผมว่าคุณก็พูดความจริงในเรื่องการเอามาเล่นจริงๆนะเนี่ยคืออะไร และนี่ครับคือเหตุผลทำไมผมถึงเจอหมู่บ้านนี้ ผมเดินดุ่มๆน้ำมา ย้ำว่าเดินนะ ไม่มีแพและกล่องไม่มีอะไรเลย ก็คือเดินอยู่ๆดีๆก็เดินมา แล้วก็เหมือนว่าติดอะไรก็ไม่รู้ แล้วแมปก็โหลดแผนที่ขึ้นมาบุ๊บเรียบร้อย หมู่บ้าน แล้วผมก็มาติดไอ้ตรงนั้นน่ะที่เป็นรูๆอ่ะที่ผมเจาะเอาไว้อ่ะ ตรงนี้นะครับ ที่ผมเจาะไว้ ดีนะที่พกขวานมาไม่งั้นแบบขุดเป็นชาติอ่ะเนี่ย หน้าจออยู่อย่างนี้เลยกำลังเดินมาแบบโอ้โห กำลังหาของอยู่เลย ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับตอนนี้ เราว่าเราไปสำรวจหมู่บ้านกันดีกว่านะครับ ซึ่งหมู่บ้านนะครับจะมีอะไรนอกจากลิงที่หายไปกับไอ้ดาวเนี่ยอยู่ๆก็มาพักหน้าจอแป๊บเดียวเอง ผู้คนได้ยินเสียงอะไรไหมครับ คือแบบโป๊ะเรียบร้อย ชนกำแพง เอาไปไอ้เจ้าป่า แถวนี้เป็นหมู่บ้านที่2ที่ผมเจอนะฮะ คืออันนี้เป็นหมู่บ้านที่2นะครับ อันนี้คือปูอัดนะครับ อร่อยนะฮะ ระวังท้องเสียด้วยนะ ยังไม่ได้ต้มเลย เอ้ยนก อย่ามาแย่งของนะ ไอ้นกพวกนี้สามารถจิกของเราไปได้นะครับ ถ้าเราถือแบบอาหารอะไรพวกนี้ แต่ผมไม่แน่ใจ 100% ว่าจะจิกเฉพาะอาหารหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมเจอแต่ ลักอาหารผมไป ซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะอาหารผมเหลือๆอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าจิกขวานไทเทเนียมไป รับรองว่าล้างทั้งโคตรแน่นอนนะฮะ เอ้ย กินปูอัดไหมครับ กินปูอัดไหม กินไหม แล้วมาเดินติดอะไรเนี่ย อย่ามาแย่งอาหารแถวบ้านกินนะ อาหารชาวบ้านเนี่ยเขาอุตส่าห์ตกปลามาได้ พวกแกก็ไม่แย่ง มันน่าจะพักแถวนี้สักก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะกลับบ้านไป ซึ่ง part หน้าเราอาจจะ
ย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่นจริงๆแล้วนะครับ ผมไม่อยู่แล้วตรงนั้น เจอแต่น้ำจนเบื่อแล้ว
แบบ
<laughs> คือบ้านติดน้ำก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับ คือขยายแผนที่ได้ค่อนข้างที่จะไม่กว้างขวาง ถ้าถามว่าในหมู่บ้าน ริมน้ำเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ที่น่าสนใจก็ไม่มีอะไรนอกจากที่อ่านหนังสือนะครับ ซึ่งผมอัดมาแล้วนะครับทุกคน หลังจากผมไปฟาร์มมาสักครู่นะครับ ส่วนอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันแปลไม่เสร็จหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าใครอ่านออกสามารถคอมเมนต์มาได้ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครคอมเมนต์ก็ขอบคุณมากนะครับ ถ้ามันเป็นจดหมายสำคัญอะไร เดี๋ยวผมมาเอาที่หลัง โลกสนใจแผ่นหนังสือแล้วมาสนใจหนังสือของผมดีกว่า หนังสือของผมเองนะครับ ก็ตั้งชื่ออย่างนี้แหละ ขอปรับนิดหน่อย เอ้ยทำไมดื้อจังเนี่ย ขอขยายหน้าจอสักนิดหน่อยนะครับ เพื่อเป็นการที่ไม่ให้ทุกคนเสียสายตามากนะครับ คืนนี้ว่างไหมนะนะครับ เขาบอกว่าวันหยุดนะมีน้อยใช้สอยหมดแล้ว ส่วนอันต่อไปนะครับ เป็นข่าวสารจากโลกมินิจากคนที่ห่วงใยนะครับ เขาบอกว่ายังไม่ได้บอกชอบนะครับ เพื่อนก็รอปอบที่ร้านเหล้า โคตรคม คมมากๆนะครับ คมกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ คิดถึงนะจากคนที่คิดถึงเรานะครับหนังที่ดีที่สุดยกให้หนังไก่ทอด ขนาดชาวบ้านยังบอกคาเลลือเลยนะครับ <laughs> ปกติถ้าใครได้ยินนะอันนี้อ่านแล้วนะครับ อันนี้ข่าวสารจากกัปตันนะครับ กัปตันบอกว่าเรา ลบอดีตไม่ได้หรอกนะครับ เพราะเพื่อนของเราเนี่ยแคปเอาไว้หมดแล้ว จริง เรื่องจริงนะครับ ไม่ว่าจะรูปอะไรสักอย่าง <laughs> มันแคปไว้หมดแล้วนะครับ อันนี้ข่าวสารจากโลกมินิจากคนที่แอบชอบนะครับ แคปชั่นอะไรไม่รู้แต่แคปหมูไม่แน่ สงสัยเขาจะหิวนะครับ จากเพื่อนนะฮะ อันนี้ข่าวสารจากโลกมินิเหมือนกันนะครับ จากคนที่คิดถึงนะครับ ไม่เคยผ่านมือใคร ส่วนใหญ่นะครับ
ส่วน
จะผ่านแต่มีดหมอกับเข็มฉีดยานะครับ อันนี้ข่าวสารจากกัปตันนะครับ กัปตันบอกว่ามาคิดทบทวนดูแล้วนะครับ หรือว่าเราจะเหมาะกับการอยู่โตเกียว คนเดียว โอ้โห กัปตันเล่นมุกแป๊กเลยคราวนี้ ผมไม่รู้จะไปต่อยังไงเลย เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงไว้เท่านี้เนาะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดซับ กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ bye bye bye
ถ้าใครสนใจดูคลิปอื่นๆก็สามารถกดได้ตามที่ขึ้นมาได้เลยนะครับ